นี่เลยตัวนี้เลยค่ะ นี่แหละมีลูกปัดอยู่ในรูจมูกหนู
อืม
แม่ก็เลยตกใจว่าเอ้าไปแย่ตั้งแต่ตอนไหนลูกสาวบอกว่าหนูเอาเข้าไปตั้งแต่ตอนอยู่อนุบาล นี่เลยตัวนี้เลยค่ะ นี่แหละ สีนี้เลยเมื่อวาน เนี่ยค่ะเมื่อวานลูกสาวมาเล่นด้วยเห็นอะไรแวบๆสีฟ้าๆอยู่ในรูจมูก
อืม
เอาคอตตอนบัดแย่เขี่ยพยายามเขี่ยคิดว่าสีเข้าจมูกลูกมันไม่ใช่ค่ะมันไม่ออก
ครับ อืม
เขี่ยไงมันก็ไม่ออก
ครับ
จนผ่านไปสักพักหนึ่งลูกสาวบอกว่าแม่มีลูกปัดอยู่ในรูจมูกหนู
อืม
แม่ก็เลยตกใจว่าเอ้าไปแย่ตั้งแต่ตอนไหนลูกสาวบอกว่าหนูเอาเข้าไปตั้งแต่ตอนอยู่อนุบาล จนตอนนี้เรียนป.1 แล้ว
เออตั้งแต่
<laughs> มันยังไม่ออกตกใจค่ะ โอ้โหลนลานมากเลยทำอะไรไม่ถูก
แล้ว
พาลูกไปโรงพยาบาลเลยค่ะฝ่าฝนไปเลย
อืม
พอไปถึงโรงพยาบาลนางก็แบบคือแม่ไม่ดุแม่ไม่ดุแล้ว
อืม
รู้แล้วว่าแม่ไม่ดุนางก็พยายามสั่งฟึดฟึดฟึด
อืม
จนไปถึงโรงพยาบาลนางสั่งฟึดแล้วมันกระเด็นหลุดออกมา
อ๋อคือเหมือนสั่ง
ใช่ใช่ค่ะเหมือนสั่งน้ำมูก
สั่งออก อ๋อ
นางรู้ว่าแม่ไม่ดุแล้วนางก็เลยพยายามสั่งออกมามันไม่มีอะไรแบบ
ผิดสังเกต
ใช่ค่ะไม่มีอะไรผิดสังเกตไม่เน่าไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนางก็เป็นน้ำมูกของนางปกติแล้วนางก็ไม่บอกว่าหายใจ
ติดขัด
ติดขัดนางก็ไม่บอกเพราะนางคิดว่าน่าจะกลัวโดนดุ <laughs> ก็ทำสายคล้องแมสค่ะด้วยความที่ต้องใส่แมสทุกวัน
อ๋อช่วง
ถ้าถอดเวลาน้องกินข้าวที่โรงเรียนนะถ้าถอดแล้วน้องจะลืมแล้วทิ้งลืมแล้วทิ้งอันนี้ต้องคล้องคอให้น้องทุกวันค่ะอันนี้ก็เลยซื้อมาทำสายคล้องแมสนี่เยอะแยะเลย
อืม อ๋อ คือมาประดิษฐ์เอง
ใช่ค่ะมาทำเอง ก็พอแม่มาอยู่หน้าบ้าน ลูกสาวเล่นอยู่ข้างในเราก็ไม่รู้
อืม
ไม่ได้นะคะเด็กน้อยนี่จะฆ่าสายตาไม่ได้เลย
อืม
ยิ่งเด็กซนๆเนี่ยยิ่งแบบไม่ได้เลยโดยเฉพาะปลั๊กไฟเสียบชาร์จโทรศัพท์อันนึงละ
อืม
นางชอบเสียบเอง
อืม
คืออันนี้จะโดนดุบ่อยๆปลั๊กไฟไอ้พวกมีดพวกอะไรนางจะเล่นเองระวังให้ดีๆนะคะดินสอแหลมๆเนี่ยไอ้เหลาแบบแหลมเปียบโอ้ยตกใจมากค่ะ
อืม
คือแม่ตกใจมากเลยแม่ไม่รู้ว่าหมอจะเอาออกยังไง
ตอนนี้อาการน้องเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เมื่อเช้านางบอกว่าหายใจโล่งดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ